หลังจากที่ไร่ดวงดาวได้พาพี่พาน้องไปรับชมหญ้าแพงโกล่าที่เฮาได้ทำการปลูกใหม่นะครับ แล้วเฮาก็บอกว่าจะมีคลิปต่อมา มาพามาเบิ่งหญ้าแพงโกล่าที่เฮาได้ทำการปลูก 1 ปีแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมารับชมว่า หลังจากที่เฮาได้ปลูกห่างๆ แล้วก็การขยายพันธุ์ของหญ้าแพงโกล่าไหลเรื่อยนะครับ ผ่านมา 1 ปีจะเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมารับชมไปกันเลยครับ นี่ก็คือแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ หลังจากที่เฮาได้ทำการตัดประมาณ 25 มื้อนะครับผม 20 ถึง 25 มื้อนะครับ หญ้าแพงโกล่าของเฮาก็เริ่มขึ้นมาประมาณ 30-40 เซนนะครับ ซึ่งเฮาได้ปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์แล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็จำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับ ก็ตัดให้สัตว์เลี้ยง ก็คือวัว 10 ตัวนี้ ปลูกหญ้าแพงโกล่า 3 ไร่นี่เอาอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าผมตัดแปลงนี้แล้วก็ตัดตอนสุดท้าย มันจะวนกันพอดีนะครับเนาะ อันนี้มาเบิ่งคร่าวๆ ครับผม อันนี้ก็เพิ่งจะอ่อยปุ๋ยได้ประมาณ 5 มื้อครับผม อ่อยปุ๋ยได้ 5 มื้อนะครับ หญ้าแพงโกล่าก็ครอบคลุมหญ้าธรรมชาติเรียบร้อยแล้วครับผม ครอบคลุมหญ้าธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังมีหญ้าธรรมชาติหลงเหลืออยู่ แต่ว่าก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่เติบโตเร็ว เติบโตเร็วแล้วก็ตั้งขึ้นแซงหญ้าธรรมชาตินะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ หญ้าธรรมชาติอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ แต่ว่าหญ้าแพงโกล่าสูงขึ้นมาแล้วนะครับ การขยายพันธุ์เห็นบ่ครับ หม่องใดมีห่างๆ นะครับเนาะ หญ้าแพงโกล่าจะไหลเรื่อยแล้วก็แตกฮากลงไป เห็นบ่ครับ นี่ นี่อยู่แล้วครับ นะครับ แตกฮากลงไปแล้วก็แตกกอ ก็คือในปีที่ 2 นี่หญ้าแพงโกล่าจะหนาแบบนี้นะครับ หนาแบบว่ามีแต่หญ้าแพงโกล่าเลย แล้วเฮาตัดแล้วมันจะบ่เห็นดิน พอมันบ่เห็นดิน ความชุ่มชื้นก็อยู่ได้โดนนะครับผม อยู่ได้โดนแล้วก็การจะเริ่มเติบโตก็คือสิตั้งขึ้นอย่างเดียว ก็คือตัดแค่ 10 มื้อนี่หญ้าแพงโกล่าจะตั้งขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าถ้ามันห่างอยู่นะครับ หญ้าแพงโกล่าก็จะขยายพันธุ์ออกทางข้างครับผม อันนี้ก็เป็นแปลงนี้ตัดรอบแรกนะครับ คล้ายๆ ว่าตัดต้นเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นนะครับ ย่างไปเรื่อยๆ เบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าของเฮาไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าการขยายพันธุ์ การเจริญเติบโตเป็นจั่งใดนะครับ นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับผม ผ่าน แต่ว่าอย่าเอาวัวลงนะครับ อย่าเอาวัวลงในปีที่ 1 นะครับ ถ้าเฮาเอาวัวลงนี่ วัวจะกัดกินตั้งแต่หญ้าดีๆ นะครับ หญ้าแพงโกล่าของเฮา หญ้าธรรมชาติเขาจะจ่งไว้ให้ เอาไปเอามาหญ้าแพงโกล่าของเฮามันจำนวนน้อย มันจะสู้หญ้าธรรมชาติบ่ได้เด้อครับเด้อ ปีที่แรกอย่าเอาวัวลง อย่าเอาขี้วัวลง วงลงใส่นะครับ ถ้าจะใส่ก็ต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกๆ นะครับเนาะ ตอนที่เฮาได้ปั่นปลูก แปลงทางข้างนะครับผม เป็นแปลงที่ปลูก 2 เดือนแล้วนะครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งจักหน้อยนะครับ แปลงนี้นะครับ เฮาปลูกได้ 2 เดือน แต่ว่ามันมีน้ำนะครับ มีน้ำเฮายังบ่ตัด แล้วก็หว่านท่อนพันธุ์บางๆ การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีนะครับ เห็นบ่ครับ สูงขึ้นมาประมาณ 30-40 เซน ก็จะมีปนหญ้าธรรมชาติอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังบ่ตัด เพราะว่าหยัง ก็คือปล่อยให้หญ้าธรรมชาติที่ต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยให้สูงขึ้นมากับแพงโกล่าก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะตัดรอบเดียวในครั้งแรกก็คือกำจัดหญ้าธรรมชาติออกไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะมีหญ้าธรรมชาติน้อยนะครับ น้อยๆก็บ่ต้องห่วงนะครับ เมื่อเราตัดรอบนึงไปแล้ว หญ้าธรรมชาติก็จะค่อยๆหายไป หายไปแล้วก็จะกลายเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าที่หลายขึ้น แล้วก็ครอบคลุมหญ้าธรรมชาติแบบแปลงที่ผ่านมานะครับเนาะ แบบแปลงที่ผ่านมา ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ การเจริญเติบโตของหญ้าแพงโกล่าครับผม หญ้าธรรมชาติพวกนี้บ่ต้องย้านนะครับเด้อ บ่ต้องย้านเด้อครับ เพราะว่าหญ้าพวกนี้เจริญเติบโตในช่วงฤดูหน้าฝน พอเราตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปลายฝนนะครับ ปลายฝนจะเข้าหน้าหนาว หญ้าพวกนี้ก็จะบ่ขึ้นแล้วครับผม หญ้าพวกนี้จะบ่ขึ้น หญ้าแพงโกล่าก็จะไหลเรื่อยนะครับ ยิ่งเรามีระบบน้ำในหน้าแล้งนี่ก็คือปีเดียวนี่หนาตึบเลยครับผม สังเกตว่าหญ้าแพงโกล่าจะบ่ค่อยมีนะครับ ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตของหญ้าแพงโกล่านะครับ ส่วนหนึ่งเขาจะไหลเรื่อยอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งจะไหลเรื่อยอยู่ใต้ดินนะครับ ส่วนหนึ่งจะตั้งขึ้น เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ ตั้งขึ้นแล้วก็แตกคอตาขึ้นมานะครับ แต่ว่าแปลงนี้คาดว่าจะอยู่ประมาณอายุประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับผม เกือบ 2 เดือน เพราะว่าผมก็จะปล่อยให้หนาที่สุด แล้วก็แตกตาหลายที่สุด ผมก็จะตัด เพราะว่าเอารอบเดียวให้หนาเลยครับผม เฮาก็ค่อยใส่ปุ๋ยอ้อยไปอ้อยไปนะครับ อ้อยไปอ้อยไป แล้วก็นี่หญ้าแพงโกล่าก็จะไหลเรื่อยไปข้างล่าง แล้วก็แตกตาเป็นคอตาขึ้นมานะครับ แล้วก็แตกต้นขึ้นมาเฮ็ดให้มันเป็นกอนะครับผม ซึ่งหญ้าแพงโกล่าเส้นหนึ่งที่แตกขึ้นมานะครับ สามารถขยายพันธุ์ขึ้นมานะครับ กอหนึ่งเป็น 20-30 ลำนะครับผม 20-30 ลำนี่ครับ ส่วนหนึ่งก็จะไหลเรื่อยอยู่ข้างล่างนะครับเด้อ ส่วนหนึ่งจะไหลเรื่อยอยู่ข้างล่างขยายพันธุ์นะครับผม ส่วนหนึ่งก็จะตั้งขึ้นนะครับ ส่วนตั้งขึ้นนี้เราจะตัดไปให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนที่ไหลเรื่อยนี่ก็จะแตกขึ้นมาเป็นกอใหม่นะครับผม การปลูกหญ้าแพงโกล่าในช่วงแรกนะครับ หญ้าแพงโกล่าของเราควรจะมีอายุ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ เราถึงจะตัด เพราะว่าเราจะให้หญ้าแพงโกล่าด้านล่างนะครับ แตกกอแตกแหนงก่อนนะครับ เราถึงจะตัด ถ้าว่าเราตัดก่อนเร็วนะครับ หญ้าพวกนี้ก็บ่ทันได้หยั่งรากลงดินก็จะตายไปนะครับผม การเจริญเติบโตของเขาก็จะช้านะครับ จะช้าแล้วก็จะหนาช้านะครับ พี่น้องเห็นปนผือปนหยังแบบนี้ไปนี่บ่ต้องกังวลนะครับเด้อ บ่ต้องกังวล เดี๋ยวก็ตัดไปตัดมานี่ หญ้าแพงโกล่าครอบคลุมเบิดครับ ก็ยังแปลงด้านนี้ครับผม แปลงด้านนี้ แปลงด้านนี้นี่ เฮาตัดไล่ลงมา ไล่ลงมาให้พี่น้องได้